ผมได้ S ได้ S เรื่อยๆต่อไปผมจะเพิ่มความท้าทายเป็นแบบว่า ต้องได้ S แบบว่า สาม รอบติดกัน ให้บิลลี่เข้าสู่สถานะนั่งยิงและหมุนตัวทำ damage ตอนมอนเกิดเล็กน้อย ตรงนี้ตั้งใจจะเปลี่ยนนิโคมารวบมอนแต่กดผิดเลยเสียเวลานิดนึง ใช้ skill นิโคและ Quick Assist มาที่บิลลี่ ให้บิลลี่ใช้ skill เพื่อเติม damage และเปลี่ยนแอมบี้มา stun มอนก่อน chain กลับไปที่บิลลี่เพื่อเคลียร์มอนทั้งหมดครับ สวยวิธีสู้กับบอสคือให้บิลลี่ยืนสนามทำ damage บวกแปดเกจ Assault ไปเรื่อยๆครับ
Quit moving!
เอาเอาไปไหนอะ
It's my turn!
งง movement มันแปลกฮะ
I've got plenty of bullets! It's my turn!
เอาเอาหลบไม่ได้ได้ไงวะ
It's my turn!
พอเกจ Assault ใกล้จะเต็มเปลี่ยนแอมบี้มายืนสนามเพื่อ stun ให้ไวที่สุด การทำแบบนี้จะทำให้เราได้ Fervor หรือ buff จาก Shiyu Defense ครบสาม stack ในตอนที่บอสล้มครับ โอเคใกล้ติดละเปิด คิว ที อี ด้วย skill ของนิโคและยกเลิก คิว ที อี ตามด้วย Quick Assist มาที่บิลลี่เพื่อรับ buff จาก Starlight Engine ใช้ตัว Quick Assist ของบิลลี่เป็นตัวเปิด คิว ที อี ต่อด้วยนิโคและปิดที่บิลลี่ครับ ให้บิลลี่เข้าสู่ท่านั่งยิงก่อนจัดชุดใหญ่ใส่บอสครับ
Eyes up!
และทำแบบนี้ซ้ำๆไปจนบอสตายครับผม
It's my turn! Quit moving!
I'll take you. Smash 'em! Move it!
Wakey, wakey.
อะไรวะเนี่ย
Feel the ultimate
ไม่ได้ตั้งใจให้เป็นอย่างนี้
No point running!
Easy target! Perfect! It's showtime!
Billy, go.
Isn't it over?
I'll take you.
ยากแล้วจบ
Feel the power of Starlight!
ปิดไม่ได้ภายในสองลมนี่ลำบากละ
In my sights! Try this!
Out of my way!
It's my turn! I've got plenty of bullets!
damage ไม่พอ โอ้โหไม่มีทางที่สองครึ่งจะจบไปหุ่นยนต์ข้างล่างได้เลย สวัสดีคุณบีมครับ ใช้ skill โซคาคุสองครั้งเพื่อเก็บ stack เปลี่ยนคอรินวิ่งไปทางด้านซ้ายหรือขวาก็ได้ จากนั้นไถมอนไปรวมตรงกลาง ตรงนี้ต้องพึ่งดวงการออกท่าของมอนนิดนึง
ตีแบบยังไม่เห็นตัว
ให้ตัวที่ไม่โดนเราตีเข้ามาหาเราใกล้ๆ
เออ
จากนั้นก็ให้คอรินกำจัดมอนให้หมดครับ
ไม่ตายด้วย อะไรวะนี่
วิธีสู้กับบอสคือพยายามโฟกัสไปทีละขาพยายามพังให้ได้มากที่สุด
สักขาหนึ่งสักขา สักขาหนึ่ง
โดยเมื่อบอสตีหากเบนมีพลังงานให้สลับมาเคาน์เตอร์ และพยายามให้คอรินมี buff ของโซคาคุที่เต็มสาม stack อยู่ตลอดเวลาด้วยนะครับ เอา โอ้โห ไม่หมุนขาหนีก็ถอยหนี ชอบใจนะเว้ย พิมพ์แพ้อย่างรวดเร็ว โอ้ไอ้จิ้มจุ่มอีกแล้ว และที่สำคัญคือหากเห็นว่าบอสใกล้จะล้มแล้ว อย่าเพิ่งรีบใช้ skill ของคอรินเก็บไว้ใช้ตอนบอสล้มดีกว่าครับ ให้ซูคาคุเป็นคนเปิด คิว ที อี และ chain ต่อไปที่คอริน เพื่อที่คอรินจะมี buff ทุกอย่างเต็มในขณะทำ damage บอสตอนล้มเพียงคนเดียวครับน่าทัน
ไม่
ห้องบนอ่ะต้องเร็วกว่านี้สักสามสิบวิให้ได้เลย และทำแบบนี้ซ้ำๆไปจนบอสตายครับผม อุ้ย หลบท่ากุดได้ด้วยเหรอ เอ้าลืมไม่ได้ไม่ได้บัฟ โอเค คนจะตีขาพี่เอาหัวมาบัง ขอบคุณครับ อืม เกือบนาทีได้อยู่ <laughs> ห่างไกลวะห่างไกลเลย
I'll take it.
น่าจะ impair แล้วก็น่าจะเท่านี้ก็เป็นการจบคลิปอธิบายวิธีคิดของผมในขณะเล่น Shiyu Defense เวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง ใน node ที่ เจ็ด แล้ว มีตรงไหนสงสัยหรือทำตรงไหนให้ดีขึ้นได้อีกมาพิมพ์บอกกันในคอมเมนต์ได้นะครับ
เกินไปหนึ่งนาทีนะ
และถ้าหากอยากติดตามว่า Shiyu Defense รอบนี้ผมจะได้ S ในห้องที่ เจ็ด ได้หรือเปล่า อย่าลืมมาหากันใน live stream ด้วยนะครับ แล้วใครชื่นชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม
The accuracy.